สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาแกะถุงของเล่นนี่นะครับ อันนี้เรานี่ที่แรกเราแกะตัวนี้ไปแล้วเห็นไหม เดี๋ยวเรามาแกะตัวนี้บ้างอันนี้มาเป็นพวกกบนะครับซื้อมา180 บาทนะครับ ที่ Mr. DIY นั่นเอง แกะเลยครับ ค่อยๆแกะออกมา นี่โอเค แล้วเราก็จะเทลงนะครับ แทน นี่ฟรอก แต่ไม่มีเสียงนะครับเอาจริงๆมันต้องมีไอ้ที่อยู่ที่ปากแปดแปดแปดเลยไอ้สีเขียว นี่ก็ฟรอกเหมือนกัน อันนี้เหมือนคล้ายๆเขียดหรือยังไงเนี่ยขามันยาวใครรู้ช่วยบอกทีหน่อยนะ เฮ้ย อันนี้อึ่งอ่างป่ะ อึ่งอ่างหรือคางคกใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับ นี่อันนี้ลูก เขาเรียกว่าอะไรป่ะ อึ่งอ่างอ๋ออันนี้น่าจะอึ่งอ่าง นี่น่าจะคางคก ครับ นี่ก็จะ snake ก็คืองูครับ ดูกันเต็มตัว ลักษณะแบบนี้ครับ อย่างปลอดภัยนี่ก็จะเป็นเจ้างูเขียวนะครับงูเขียวก็จะตัวเล็กๆหน่อย เห็นไหม เนี่ยเราก็จะมารวมกันกับเหล่าเพื่อนๆนี่เห็นไหมเต็มไปหมดเลย ดูนะ เห็นไหมครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย